นี่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับ วันนี้นำต้นกล้วยมาปลูกนะครับ ก็ดูแล้ว พยากรณ์อากาศเขาบอกว่าฝนจะตกนะครับ ในวันนี้พรุ่งนี้ดูบรรยากาศนะครับครึ้มๆ ตอนนี้ก็นำต้นกล้วยนะครับหน่อกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยหรือว่าสายพันธุ์พระราชทานนะครับ มาขยาย4หน่อด้วยกันนะครับนี่ครับ4หน่อวันนี้ผมก็จะปลูกแล้วก็ ทำการตัดต้นนะครับ ให้ห่างจากดินประมาณสัก1ศอกนะครับ นี่นะครับ เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนการปลูกกล้วยนะครับ คนสมัยก่อนเขาก็จะ ตัดเฉพาะ ใบทิ้งนะครับ ก็จะตัดเฉพาะใบ นี่เขาจะตัดใบทิ้งอย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการลดการคายน้ำ ตัดใบเพื่อ ลดการคายน้ำนะครับ ทีนี้ผมได้ทดลองเองแล้วนะครับ การตัดแบบลักษณะแบบนี้เพื่อลดการคายน้ำเนี่ย ถูกต้องไหมก็จริงนะครับ ในช่วงที่ฝนมันไม่ตกอาจจะแล้งนานหน่อย เราก็ต้อง ทำแบบนี้นะครับ เพื่อที่ลดการคายน้ำทำให้ต้นเนี่ยสามารถ เจริญเติบโตได้นะครับ เพื่อดูดน้ำเลี้ยงลำต้นได้ แต่ทีนี้พอเข้าช่วงหน้าฝนนะครับ เราจะตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะครับ ก็จะทิ้งไว้แบบนั้นก็ได้ เนี่ยเราไม่ตัดก็ได้ถ้าช่วงหน้าฝนนะครับ แต่ สำหรับผมนะครับ ผมจะตัดนะครับ เพราะว่า ผมสังเกตดูแล้วนะครับ การตัดกับการไม่ตัดเนี่ยการเจริญเติบโตมันแตกต่างกันมาก ถ้าเรา ตัดโคนต้นเนี่ย การเจริญเติบโตมันจะดีกว่านะครับมันจะ ลำต้นเนี่ยมันจะอวบใหญ่กว่า แล้วก็โตได้เร็วกว่า เพราะว่า มันจะมีการแทง ยอดอ่อนออกมาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เนี่ยการตัดในลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะแทง ยอดอ่อนออกมา แทงออกมาแล้วก็มีการเจริญเติบโต เรื่อยๆ เจริญเติบโตไปเรื่อยๆ มีการผลัดเปลี่ยนใบไปเรื่อยๆ อย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าตัดแบบนี้มันจะโตไวกว่า แต่ถ้าเอาไว้ในลักษณะแบบนี้กว่าต้นตัวเนี้ย มันจะแตก ยอดอ่อนออกมาใหม่ก็ใช้เวลานาน เพราะว่าต้นจะต้องเขาเรียกว่าอะไร มันจะ ปรับสภาพอะไรสักอย่างเนี่ยมันปรับตัวปรับอะไรกว่ามันจะแทงยอดออกมาใหม่มันก็นานนะครับ แต่ถ้าตัดแบบนี้เนี่ย หนึ่งละ ลำต้นตัวเนี้ยมันก็จะดูดน้ำดูดปุ๋ยดูด สารอาหารก็ทำให้ลำตรงเนี้ยโคนตรงเนี้ยมันจะใหญ่ แล้วก็ ไอยอดอ่อนตรงเนี้ยมันก็จะแทงออก นับตั้งแต่เนี่ยถ้าเรามาดูอีกประมาณ2ชั่วโมงจะเห็นความแตกต่างเลยว่า ตรงเนี้ยมันจะแทงออกมายอดอ่อนตรงเนี้ยมันจะแทงออกมาครับเพราะว่ามันก็จะแทงออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ก็เป็น ข้อดีนะครับของการตัดลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็จะตัดทุกต้นนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ ไม่ต้องเสียดายตัดเลยนะครับ ผมได้ทดลองหลายต้นแล้วนะครับ ผมขยายหลายต้นแล้ว ผมเห็นว่าการตัดลักษณะแบบนี้มันดีกว่า ทีเนี้ยทำไมเราต้องตัดเฉียงๆนะครับทำไมต้องตัดเฉียงๆเพราะว่าในช่วงที่ฝนตกหรือว่ามีน้ำค้างอะไรลงมาเนี่ยมันตกลงมาแล้วก็เนี่ยน้ำก็จะไหลลงไหลลงจากที่สูงลงที่ต่ำเนี่ยมันจะไหลง่ายนะครับ พวกเนี่ยยางอ่อนๆเนี่ยยางตัวเนี้ยถ้ามันแข็งตัวมันอาจจะเกิดเชื้อราได้เพราะฉะนั้นยางตัวเนี้ยมันจะไหลลงน้ำยางของต้นกล้วยมันจะไหลลงข้างล่างได้ง่ายนะครับ แล้วทีเนี้ยก็มีคุณผู้ชมเข้ามาชมเขาก็จะบอกว่าตัดลักษณะเฉียงๆมันตัดง่ายมันขาดง่ายก็ใช่ครับมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ถูกต้องนะครับว่าตัดง่าย บางคนที่เข้ามาชมก็อาจจะถามว่าทำไมไม่ตัดก่อนมาปลูกเงี้ยก็ใช่ก็ถูกต้องนะครับอันนั้นผมถ้าเป็นต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ก็ตัดก่อนค่อยมาปลูกก็ได้นะครับแต่ถ้าต้นเล็กมันก็ง่ายในการลากมานะครับถ้าเป็นต้นเล็กๆอย่างต้นเนี้ยนะครับมันง่ายกับการลากมานะครับแล้วก็เวลาเราปลูกลงไปแล้วค่อยตัดทีหลังมันก็จะไม่เปื้อนมือไม่เลอะมือไม่เปื้อนเสื้อนะครับเพราะว่ายางตัวเนี้ยมันก็เปื้อนเสื้อล้างไม่ออกนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับต้นนี้ก็ขุดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับมันก็เลยเหี่ยวๆหน่อยเนี่ยมันก็จะเหี่ยวๆแบบนี้นะครับขุดไว้ตั้งแต่เมื่อวานทีนี้กว่าต้นมันจะทรงตัวได้ก็ใช้เวลานานครับกว่าจะทรงตัวได้กว่าจะแตกใบใหม่ใช้เวลานานเพราะฉะนั้นใช้วิธีการตัดนะครับตัดเลยนะครับไม่ต้องเสียดายนี่นะครับไม่ต้องไปอะไรเอาพรเสียดายนะครับเดี๋ยวมันก็จะแตกออกมาใหม่โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ